หลังจากการจากไปของทิโมธีนะครับผมเราได้เบาะแสใหม่ว่าโรสเนี่ยถูกพาตัวไปที่คริสตัลสตรีมนะและได้รู้ถึงพลังพิเศษของโรสจากท่านนายกนะครับผม และสำหรับเนื้อเรื่องของวิดีโอนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลักของเมืองแคลเดอร์ร็อก หลังจากที่เราเข้าเมืองมาแล้วเราได้ไปพบกับหัวหน้ากิลด์เด็กขาด เขาที่ไม่เคยเห็นหน้าเรามาก่อนจึงถามว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่า เราจึงบอกไปว่าท่านนายกเนี่ยแนะนำเรามา ส่วนตัวเด็กขาดเองเนี่ยก็แนะนำตัวเขาเอง และได้บอกเราว่าเขากำลังรอเราอยู่พอดี ทั้งยังพูดถึงเมืองมานาบริดจ์ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของ Sorceress และ Cleric และเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยมีคำทำนายของนักปราชญ์อยู่ที่นั่น เด็กที่เรากำลังตามหาเนี่ยน่าเป็นทายาทของชนเผ่าโบราณ ที่รับใช้เทพธิดาอัลเทีย เขาจึงคิดว่าพวกที่จับตัวไปเนี่ยคงหวังใช้พลังโบราณนี้ แต่ก็ยังยืนยันไม่ได้หรอกนะ เพราะมันเป็นแค่การคาดเดาของตัวเขาเอง หลังจากที่เขาพานอกเรื่องไปนานนะครับผม เขาก็แนะนำให้เราไปช่วยเด็กที่ถูกจับที่ทรายแคนยอนก่อนดีกว่า ถึงตัวเขาเองจะไม่มั่นใจว่าใช่ทายาทของชนเผ่าโบราณหรือเปล่า แต่เมื่อมีคนตกอยู่ในอันตรายเราก็ควรไปช่วยเหลือไว้ จึงให้ตัวเราเองเนี่ยลองไปคุยกับเฟอร์กัสอีกรอบ เขาจะเป็นคนช่วยเราเอง เมื่อเราเดินทางไปพบกับเฟอร์กัส เราก็ได้เล่าว่าเราไปพบกับหัวหน้ากิลด์มาแล้ว และหัวหน้ากิลด์เองเนี่ยก็บอกให้เรามาหาเขาเพื่อขอความช่วยเหลือ เขาจึงเล่าว่าไม่กี่วันก่อนเนี่ยได้เห็น Red Harpy เข้าไปที่ทรายแคนยอนและคาดกับพวกเขา เขาจึงเฝ้าระวังทรายแคนยอนมาพักใหญ่แล้ว แต่ก็เห็น Red Harpy แค่ครั้งเดียวแล้วไม่เห็นอีกเลย เขาบอกด้วยว่าพวก Dark Elf เนี่ยตั้งฐานอยู่ที่ไรเดอร์เดน พวกมันเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงทรายแคนยอนนานๆครั้ง ดูท่าทางจะมีความสัมพันธ์บางอย่างกับพวก Red Harpy ด้วย แต่ตัวเขาเนี่ยก็ไม่แน่ใจหรอกนะ และดูเหมือนว่าพวกมันเนี่ยจะติดต่อกันเป็นประจำ เมื่อ Dark Elf ตัวนั้นเล่นพิณในทรายแคนยอน พวก Red Harpy ก็จะโผล่มาทันที พวกมันจะแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างกันและหายตัวไป เขาที่เฝ้าระวังมาสักระยะหนึ่งจึงให้คำแนะนำเกี่ยวกับการต่อสู้กับพวก Dark Elf ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปตามหาพิณ เมื่อเรากำจัดพวก Dark Elf ได้แล้วก็ได้พิณมาจึงเดินทางกลับไปหาเฟอร์กัสอีกครั้ง เมื่อเขาเห็นข้อความตรงพิณก็คิดว่าพวกเอลฟ์เนี่ยคงจะวางแผนรับตัวโรสไปจากฮาร์ปี้และส่งต่อไปอีกทีหนึ่งแปลว่าเราน่าจะใช้พิณล่อมันออกมาได้ แต่ตัวเขาเองเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าสายพิณเนี่ยมันขาดอยู่ คงต้องไปขอให้เอเดลินช่วยซ่อมให้แล้วล่ะ และเล่าต่อว่าระหว่างที่เขาไล่ตามพวกมันมาเนี่ยเอเดลินก็อยู่ข้างๆเขาด้วย คงน่าจะจำเสียงพิณที่พวกมันเล่นได้ จึงให้เราเนี่ยไปเรียนวิธีการเล่นกับเธอดู เสร็จแล้วค่อยมุ่งหน้าไปที่ทรายแคนยอน แต่ตัวเขาอ่ะไม่ได้ไปกับเราด้วยนะ เพราะเขาติดภารกิจฉุกเฉินอยู่ เนื่องจากคนที่กิลกำลังสืบสวนอยู่เนี่ยเพิ่งปรากฏตัวอยู่แถวๆนี้พอดี เขาคนนั้นถูกเรียกว่าแบ็คไนท์เพราะเขาสวมชุดดำอยู่ตลอด ซึ่งเพราะเขาเนี่ยแหละที่ทำให้ทหารของเราถูกระดมพลไปสืบร่องรอยของเขา หลังจากที่เขาพูดเสร็จเนี่ยเขาก็ย้ำเราให้ไปเจอกับเอเดลินก่อนที่เราจะไปที่ทรายแคนยอน พอถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยเขาน่าจะมาร่วมเดินทางด้วย เมื่อเราไปพบกับเอเดลินก็ให้เขาช่วยซ่อมพิณให้ แต่เขาก็สงสัยอยู่ว่าเราจะเอาไปทำอะไร เราจึงเล่าเรื่องราวให้ฟัง และเขาก็จำได้อยู่ว่าทำนองที่ได้ยินตอนนั้นเนี่ยเป็นแบบไหน เขาคิดว่าทำนองนี้เนี่ยเป็นกุญแจที่ช่วยเปิดประตูของทรายแคนยอนได้แน่ หลังจากที่เขาสอนเราเสร็จเขาก็ให้เราออกเดินทางไปได้เลย เมื่อเราไปถึงด้านในสุดของทรายแคนยอน เราจึงได้เล่นพิณเพื่อทำลาย barrier
It has to be around here somewhere. Put her up over there. We have finally found the Ancient. Queen Elena must be informed. Go!
หลังจากที่เราได้สติแล้วเราจึงรีบกลับไปรายงานกับเฟอร์กัส ว่าตัวเราเองเนี่ยได้พบกับแบ็กไนท์และมันได้จับตัวโรสไป หลังจากที่เขาทราบเรื่องเนี่ยเขาจึงบอกให้เรารีบไปแจ้งกับหัวหน้ากิลด์ในเมืองโดยเร็ว เมื่อเรามาถึงเนี่ยหัวหน้ากิลด์ก็ถามเราทันทีเกี่ยวกับเรื่องแบ็กไนท์และเล่าว่าจริงๆแล้วเขาเองเนี่ยอยากจัดการเรื่องนี้แบบเงียบๆเพราะถูกฝ่ายเซนต์เฮเว่นและมานาบริดจับตาดูอยู่ หลังจากนั้นเราจึงถามข้อมูลเกี่ยวกับแบ็กไนท์เขาก็เล่าว่ามักพบแบ็กไนท์ในการปะทะของเหล่ามอนสเตอร์กับทหารอยู่บ่อยๆทำให้ถูกจัดว่าเป็นบุคคลอันตรายทั้งยังเป็นผู้ร้ายสำคัญที่ทำลายเรือเหาะทั้งสองลำที่อยู่ระหว่างการเดินทางระหว่างเซนต์เฮเว่นกับแคเดอร์ร็อกอีกด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่ามันทำไปเพราะอะไรเหมือนกัน และตอนนี้มีรายงานเข้ามาว่าหน่วยลาดตระเวนพบแบ็กไนท์ที่แถวแถว Forest Sanctuary ตอนนี้น่าจะจับตัวมันได้แล้วล่ะ ให้เราเนี่ยลองตามไปดูหน่อย และเมื่อเราเข้าไปถึงด้านในก็พบกับฉากนี้
What? Late again? Sheesh. Uh, what are these?
หลังจากจบเรื่องเนี่ยเราจึงกลับไปรายงานกับหัวหน้ากิลด์แล้วบอกว่ามีคนช่วยเราไว้ เป็นผู้หญิงผมสีเงิน เขาไม่รู้รายละเอียดมากนักว่าเธอเป็นใคร และก็ไม่รู้ว่าเป็นมิตรหรือศัตรูด้วย แต่ว่ากันว่าเธอเคลื่อนไหวช่วงที่แบล็กไนท์ปรากฏตัวพอดี แล้วข้อมูลที่ว่าแบล็กไนท์เนี่ยปรากฏตัวล่าสุดก็มาจากเธอนั่นแหละ เราจึงถามกลับไปว่าเราสามารถพบเธอได้ที่ไหน เขาจึงบอกว่าจากรายงานสมาชิกกิลด์เนี่ยพบเธออยู่ที่ Forest Sanctuary หรือก็คือที่เดิมที่เราสลบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม เขาจึงบอกว่าถ้าเราออกไปตอนเนี้ยก็น่าจะเจอเธออยู่ และบอกให้เราช่วยวานเธอให้ไล่ตามแบล็กไนท์ด้วย เนื่องจากกองกำลังตอนเนี้ยต้องเก็บแรงไว้ฟื้นฟูพลังก่อน เมื่อเราไปพบกับผู้หญิงผมสีเงิน ก็สอบถามเกี่ยวกับแบล็กไนท์เธอจึงบอกเราว่าถ้าอยากมีชีวิตอยู่เนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันเลย เราจึงถามเรื่องโรสแทนและได้เล่าเรื่องราวของโรสให้ฟัง และยังบอกด้วยว่าเราได้สัญญากับท่านนายกไว้เรื่องการตามหาโรส แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยเชื่อเรื่องคำสัญญาของเราเท่าไหร่ เพราะเธอคิดว่ามนุษย์เนี่ยเมื่อถูกล่อลวงจนจนตรอกเนี่ยจะยังรักษาสัญญากันอยู่ไหม เมื่อเธอพูดเสร็จก็ได้ยอมรับการช่วยเหลือจากเราในการตามหาแบล็กไนท์และบอกเบาะแสว่ามันกำลังมุ่งหน้าไปที่ Sleeper Temple แต่การที่ไปที่นั่นเนี่ยต้องใช้จี้แห่งความบริสุทธิ์เขาอยากให้เราช่วยหามาให้ โดยไปลองถามข้อมูลจากหัวหน้ากิลด์ดู เมื่อได้มาแล้วก็ให้เราไปพบกับเขาที่นั่นได้เลย เราจึงกลับไปที่เมืองและเล่าให้หัวหน้ากิลด์ฟัง เขาจึงบอกเราว่าให้ลองไปคุยกับนักวิชาการไบเล่ดูเขาน่าจะช่วยเราได้ เมื่อเราไปพบกับนักวิชาการไบเล่ เขาที่รู้จักเราอยู่แล้วว่าเราเป็นทีมไล่ตามแบล็กไนท์จึงถามว่ามีอะไรให้เขาช่วย เราจึงบอกว่าเรากำลังตามหาจี้อยู่ เขาบอกเราว่าจี้แห่งความบริสุทธิ์เนี่ยวิลเลียมเคยมีนะ ลองไปถามจากศิษย์ของเขาดูชื่อเจอร์เมน เราอาจจะได้คำตอบ และเขาก็พูดขึ้นมาว่าแบล็กไนท์เนี่ยน่าจะกำลังหาวัตถุโบราณอยู่แน่ๆ เขาจึงเล่าเรื่องเกี่ยวกับวัตถุโบราณชิ้นนั้น ว่าเป็นของที่ชนเผ่าโบราณทิ้งเอาไว้ด้วยพรของเทพ แต่แล้วพวกเขาก็หายตัวไปจากโลกโดยไม่มีใครรู้ทิ้งไว้เพียงวัตถุโบราณชิ้นนี้ จึงให้เราลองไปถามจากเจอร์เมนดู เมื่อเราไปพบกับเจอร์เมนและลองถามหาวัตถุโบราณชิ้นนั้น เขาก็บอกว่าอาจารย์ของเขาเนี่ยเคยมีนะ แต่อาจารย์ของเขาอะเข้าร่วมการต่อสู้กับ monster ที่ Forest of Death และถูกคำสาปอยู่ที่นั่น แต่ตอนนั้นเนี่ยที่ป่ามีหมอกและพิษอยู่ทั่วไม่สามารถเข้าไปกู้ร่างของอาจารย์เขาได้ เขาเองก็อยากรีบไปกู้ร่างของอาจารย์ของเขา จึงวานให้เราช่วยไปที่นั่นและกู้ร่างของอาจารย์ของเขากลับมาให้หน่อย เราจึงรับปากช่วยเขาไป เมื่อเราไปที่ป่าเราก็พบกับ monster ผีดิบ เราจึงรีบจัดการมัน เมื่อเราปราบ monster เรียบร้อยแล้ว เราจึงกลับไปที่เมืองและเล่าเหตุการณ์ให้เจอร์เมนฟัง ว่าเราเนี่ยเห็น monster ผีดิบสวมจี้เส้นนั้นอยู่ เขาจึงบอกว่านั่นอาจจะเป็นอาจารย์ของเขา เพราะผีดิบทั่วไปเนี่ยไม่สามารถสวมสร้อยศักดิ์สิทธิ์ได้ หลังจากพูดจบก็ให้เรานำจี้ไปที่ Sleeper Temple เมื่อเราไปถึงก็ได้พบกับหญิงสาวผมสีเงินที่รอเราอยู่ แล้วก็เล่าเรื่องราวที่ได้จี้นี้มา และเขาก็บอกแผนการกับเราว่าให้เราเข้าไปก่อนเพื่อเบนความสนใจ ส่วนตัวเขาเองเนี่ยจะลอบโจมตีจากด้านหลัง ลำพังตัวเขาเองไม่สามารถเอาชนะแบล็กไนท์ด้วยตัวคนเดียวได้ เราไม่ค่อยมั่นใจว่าจะทำได้หรือไม่แต่ก็ตัดสินใจทำตามแผนนั้นไปก่อน
Yeah!
Argenta, your skills are getting rusty.
Ah! You're welcome. Huh. With those lousy skills, I can't believe it's really you.
Yeah! Yeah! It is such a pity that we have to part as soon as we met. Huh.
What are you staring at?
Sheesh. So this is the power of the ancients.
เมื่อการต่อสู้จบลงเนี่ยเราก็ไปถามอาการของเธอ ดูท่าทางอาการหนักอยู่ แต่เธอเองก็ไม่ยอมกลับหมู่บ้าน และจะแยกตัวไปต่อ อีกทั้งยังขอให้เราไปหานักดาบผมบลอนด์ที่เซนต์เฮเว่นและเล่าให้เขาฟังว่าเกิดอะไรขึ้นและขอความช่วยเหลือจากเขา แต่ตัวเราเองเนี่ยก็สงสัยว่าตัวเธอเองดูเหมือนจะรู้จักกับแบล็กไนท์นะ จึงลองถามเธอดูแต่เธอเองก็ไม่ได้เล่าอะไรให้เราฟัง และให้เรารีบไปที่เซนต์เฮเว่นซะ ก่อนไปก็ให้เรารีบไปแจ้งเรื่องกับหัวหน้ากิลด์เด็กขาดก่อน ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยตัวของเราก็ได้รู้จักชื่อของเธอจากการที่แบล็กไนท์เรียกชื่อเธอแล้วนะครับผม ชื่อของเธอก็คืออาเจนต้านะ เราจึงกลับไปที่เมืองเพื่อแจ้งเรื่องกับหัวหน้ากิลด์เด็กขาด และบอกว่าเรากำลังตามหานักดาบผมบลอนด์แต่เขาอยู่ที่เซนต์เฮเว่นต้องนั่งเรือเหาะไป เขาจึงบอกว่าตอนเนี้ยเรือเหาะถูกทำลายไปแล้ว ยังไงลองไปถามจากวิศวกรเรือเหาะฮูเบิร์ตดู เมื่อเราไปพบกับฮูเบิร์ตเราก็ถามเรื่องเกี่ยวกับเรือเหาะ เขาที่ดูยุ่งๆอยู่เลยไล่เราให้ไปถามจากยามใกล้ๆดู ยามจึงเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าระหว่างทางไปปราสาทโดนลอบโจมตีจากแบล็กไนท์ตอนเนี้ยเรือก็เลยใช้งานไม่ได้ ถ้าไม่ซ่อมเรือก็ไม่สามารถไปที่เซนต์เฮเว่นได้ เราจึงไปพบกับวิศวกรอีกครั้งและถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม เขาจึงขอให้เราช่วยไปหาชิ้นส่วนของเรือทั้งสามชิ้นที่ Forest of Death มาให้หน่อย ตัวเราเองจึงออกเดินทางไปเก็บชิ้นส่วนของเรือเหาะมาให้ หลังจากรวบรวมมาครบแล้วจึงเดินทางกลับไปที่เมืองและมอบชิ้นส่วนเรือเหาะให้กับฮูเบิร์ต
Oh, do we get a cutscene? <gasps> Oh.
Yeah! <laughs>
Oh, this is awesome.
The Nautilus flies again.
Oh, this is really cool. This is really cool.
Uh-oh.
Uh...
Oh no! <laughs> Oh no!
ดูเหมือนว่าเรือเหาะจะใช้การไม่ได้ เนื่องจากแหล่งพลังงานของเรือเนี่ยมีปัญหา เขาจึงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งเพื่อซ่อมแซม และได้ขอโทษที่ทำให้เราผิดหวัง หลังจากนั้นเราจึงไปเล่าเหตุการณ์ให้อาเจนต้าฟัง เธอจึงบอกให้เราลองใช้พลังงานที่หลงเหลืออยู่จากที่แบล็กไนท์เคยเอาไปเมื่อก่อนก็ดีนะ ลองนำแบตของเรือเหาะไปที่ Sleeper Temple ที่เราเคยไปดูว่าสามารถชาร์จพลังได้ไหม เราจึงกลับเมืองไปพบกับฮูเบิร์ตอีกครั้งและเล่าเรื่องราวให้ฟัง เพื่อที่จะยืมแบตของเรือเหาะไปลองชาร์จดู ตัวเขาก็ยอมให้เราเอาแบตมาเพราะเขาเองก็อยากให้เรือเหาะใช้ได้อยู่เหมือนกัน เราจึงรีบนำแบตไปลองชาร์จดู และเมื่อเราไปถึงแท่นชาร์จ
Oh, it automatically takes me there? Oh, cutscene. That's a big fucking thing. Oh, hello. Weird person. What the?
Get him!
Him? I'm a her. In the game, that is. Oh, shit. What the hell is that thing?
Tell me, what are you doing here?
I'm just taking a nap.
Oh, you're pretty stubborn. Let's see how long you can keep this up.
That was really bad voice acting. <laughs>
Argenta? Did you just say Argenta? What? Is she here?
No, I did, but... Uh,
Uh-huh. Let's feed him to the monsters, shall we?
<laughs> oh my... What do you keep telling me him? I'm a her. In the game, that is. Oh, hey. What the fuck? This is scary, actually. I mean, not really. But it's awesome. Oh, shit! Okay, a little more blood, please. Please don't tell me I have to fight that guy now.
หลังจากจบเรื่องเราก็กลับไปเล่าให้อาเจนต้าฟัง แต่เหมือนว่าอาเจนต้าจะรู้จักกับดาร์กเอลฟ์ตัวนั้น และยังบอกว่าดาร์กเอลฟ์ตัวนั้นชอบสร้างเรื่องอยู่เสมอเวลาเธอโกรธตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว เจ้าดาร์กเอลฟ์ตัวนั้นน่ะชื่อว่าอาเลนา เมื่อก่อนเคยถูกข้าด่าอยู่บ่อยๆ เพราะชอบพาพวกกอบบินไปก่อเรื่อง แต่เรื่องนั้นมันตั้งเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะ ดูท่าคราวนี้เธอจะโชว์ทักษะเปลี่ยนร่างกอบบิน ถ้าไม่รีบไปทำลายเครื่องจักรแล้วก็เมืองนี้คงเต็มไปด้วยฮอบกอบบินแน่ๆ จึงให้เรารีบไปทำลายมันซะ เมื่อเราทำลายเครื่องจักรเรียบร้อยแล้วจึงกลับไปรายงานกับอาเจนต้า แต่อาเจนต้าเนี่ยคิดว่า Dark Elf คงไม่หยุดแผนการไว้แค่นี้แน่ๆ ให้เราเนี่ยเตรียมตัวรับมือเอาไว้ จึงแนะนำให้เราลองไปปรึกษากับหัวหน้ากิลด์เด็กขาดดู ก่อนที่เราจะพบเด็กขาดเนี่ยตัวเกมจะให้เราสามารถเปลี่ยนคลาสได้ระหว่างนี้นะครับ และต้องเก็บเลเวลให้ถึง สิบหก ก่อนที่จะไปทำ quest เนื้อเรื่องต่อนะครับ เมื่อตัวละครเราถึงเลเวล สิบหก นะครับผมเรากลับไปพบกับเด็กขาดอีกครั้ง เราจึงได้ถามเรื่องเกี่ยวกับ Dark Elf เขาบอกว่าเพิ่งได้รายงานมาว่ามันอยู่ใกล้ๆนี้เอง ถ้าอยากตามมันไปแล้วก็ลองไปดูที่ Catacomb Hall ดู สมาชิกของเรากำลังค้นหาโซนอื่นๆอยู่ ถ้าพวกเขากลับมาแล้วจะให้ตามไปสมทบเราอีกครั้ง หลังจากที่เราลองไปสำรวจดูที่ Catacomb Hall แล้วก็พบกับฉากนี้
Now the time has come! Argenta has caused fear and despair to humans. Volunteers, brave ones, let's be a force stronger than them! Resurrect an army of immortal undead! Is everything prepared? <laughs> Good.
เมื่อเรากำจัด monster ใน Catacomb Hall ได้เราจึงกลับไปรายงานกับเดคคาร์ดอีกครั้ง เมื่อเขาได้ฟังเรื่องราวเนี่ยเขาก็ได้แชร์มุมมองจากตัวเขาเองนะครับ เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของเขาระบุตำแหน่งของเครื่องจักรทดลองเอเลนาซึ่งตัวเขาเองเนี่ยคิดว่าน่าจะอยู่ที่ classroom จึงให้เรารีบออกเดินทางไปทำลายมันโดยเร็ว หลังจากที่เราทำลายเครื่องจักรเรียบร้อยแล้วเราจึงกลับไปรายงานกับเดคคาร์ดแต่เขามองว่าเอเลนายังมีสมุนอยู่อีกตัวชื่อว่าเบทเทนซึ่งพวกมันเนี่ยบ้าเวทมนต์มาก พวกมันน่าจะรวมกันที่ Silent Monastery Main Hall และเขาจึงแนะนำการต่อสู้เกี่ยวกับพวกมัน ว่าพวกมันเนี่ยสามารถเสก undead ได้ ให้เราระวังไว้ด้วย เราจึงออกเดินทางไปสำรวจในสถานที่ที่เด็กขาดบอกเรา หลังจากที่เราสำรวจเรียบร้อยแล้วก็กลับไปรายงานกับเด็กขาดเหมือนเดิม หลังจากที่เขาได้ฟังเรื่องราวของเราแล้วเนี่ยก็คิดว่าพวกเนี่ยมันแค่มาสร้างความวุ่นวายเท่านั้น ตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกว่าแปลกๆ เขาจึงให้คำแนะนำกับเราในการรับมือกับ monster ประเภทแมงมุมพิษต่างๆ จึงให้เราไปขอความช่วยเหลือจากเอเจนต้าดู ให้เอเจนต้าเนี่ยช่วยพิสูจน์ความรู้ของเขาหน่อย ถ้าได้รับพิสูจน์จากเธอเนี่ยเราน่าจะกำจัดแมงมุมพิษได้ไม่ยาก เราจึงเดินทางไปหาอาเจนต้า เธอก็ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับแมงมุมพิษพวกนั้น และเธอเองเนี่ยก็สงสัยว่าหัวหน้าแมงมุมกำลังรวบรวมบางอย่างอยู่ ที่แท้ก็อยู่ในแผนการของเอเลนานี่เองที่จะรวบรวมพิษต่างๆไปทำเป็นอาวุธ เมื่อเราทราบเรื่องทั้งหมดแล้วเราจึงเดินทางไปยังรังของแมงมุม Fairy Star Magic Lab หลังจากที่เรากำจัดแมงมุมได้แล้วก็ได้เบาะแสบางอย่างเราจึงกลับไปรายงานกับเด็กขาดว่าเห็นพวกแมงมุมเนี่ยมันกำลังขนบางอย่างอยู่ เขาก็มั่นใจว่าเป็นสารพิษที่ใช้ทำอาวุธแน่ๆ ถ้าถูกขนย้ายไปที่อื่นเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องใหญ่เลยล่ะ เขาจึงจะระดมกำลังไปค้นหาดู ตัวเราเองเนี่ยเมื่อได้ฟังแล้วก็ขอไปเข้าร่วมด้วย และได้แจ้งเบาะแสล่าสุดว่าพบเอเลนาที่ Road of No Return พวกมันน่าจะตั้งใจกระจายพิษที่นั่นแน่ๆ เราจึงรีบออกเดินทางเพื่อไปหยุดเอเลนา และหลังจากที่เรากำจัดลูกน้องของเอเลนาได้
Attack! How can this be?
หลังจากจบเรื่องเราจึงกลับไปรายงานกับเด็กขาด เขาเองเมื่อทราบเรื่องว่ามีสารปนเปื้อนกระจายไปบางส่วนแล้ว เขาก็นึกถึงวิธีการชำระล้าง จึงบอกให้เราลองไปถามทีเอนาดู ดูเหมือนว่าเธอเคยค้นคว้าความรู้ของชนเผ่าโบราณเกี่ยวกับเครื่องชำระล้างอยู่ เราจึงไปพบกับทีเอนาและถามเรื่องเกี่ยวกับเครื่องชำระล้าง เธอบอกว่าอาจารย์ของเธอเคยค้นคว้าอยู่ แต่ต้องหยุดชะงักเพราะไปต่อสู้กับ monster น่าเสียดายที่เอกสารการค้นคว้าเนี่ยน่าอยู่ที่เดดบาซิน ส่วนว่ามันจะอยู่ตรงไหนเนี่ยไม่มีใครรู้หรอก เราจึงอาสาไปตามหาดู แต่ก่อนที่จะไปเดดบาซินเนี่ยเราได้แวะคุยกับอาเจนต้า เธอเหมือนกับว่าจะให้บางอย่างกับเรา
Hold on a second.
หลังจากที่เราเข้าไปที่เดดบาซินและรวบรวมเอกสารเรียบร้อยแล้ว เราจึงกลับไปพบกับทีเอนา เมื่อเธออ่านบันทึกจบแล้ว เธอก็คิดว่าน่าจะมีทางใช้เครื่องชำระล้างอยู่ และยังมีเครื่องชำระล้างอยู่ที่ Player Resting Place และยังต้องการ White Orb กับกุญแจในการเปิดใช้งานเครื่องชำระล้าง โดยการจะหา White Orb เนี่ยต้องไปที่ Century Core หลังจากได้มาแล้วต้องไปหากุญแจด้วย ซึ่งมี Manticore เครูรุคอยพิทักษ์กุญแจอยู่ที่นั่น แต่ตอนนี้ต้องไปหา White Orb มาก่อน จึงให้เราไปที่ Century Core เป็นอันดับแรก และเมื่อเราไปถึง หลังจากที่เราได้ White Orb แล้วจึงกลับไปหาทีอาน่าอีกครั้งและเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง เมื่อเธอทราบว่าเอเลนาเนี่ยตายเพราะพิษของตัวเองก็นึกถึงกฎแห่งกรรมขึ้นมา ส่วนตอนนี้เรื่องของเราก็เหลือแค่กุญแจสำหรับการเปิดใช้งานอุปกรณ์แล้ว ให้เรารีบไปกำจัดแมนติคอร์เครูรุที่ชนเผ่าโบราณสร้างขึ้นมาเพื่อคอยปกป้องกุญแจไว้ ถ้าเป็นเราเนี่ยน่าจะสามารถกำจัดมันได้ไม่ยาก พอเราได้กุญแจมาแล้วเราจึงกลับนำไปให้เทียนาเพื่อใช้งานเครื่องชำระล้าง เธอจึงขอบคุณเราที่ได้พิสูจน์คุณค่าของอาจารย์ของเธอด้วย และตอนนี้เครื่องชำระล้างก็ใช้งานได้แล้ว เราจึงเดินทางไปหาอาเจนต้าอีกครั้งเพื่ออัปเดตความคืบหน้า แต่ตัวอาเจนต้าเองเนี่ยยังเห็นว่าบางพื้นที่ยังมีสารปนเปื้อนอยู่ ซึ่งเธอเองก็แปลกใจและกลับมาที่เรื่องของเราว่าเมื่อไหร่เราจะไปเซนต์เฮเว่นสักที เรือเนี่ยซ่อมเสร็จแล้วนะจึงให้เราลองไปตรวจสอบดูอีกครั้ง เราจึงลองไปสอบถามฮูเบิร์ตดู ซึ่งฮูเบิร์ตก็บอกว่าเรือสามารถใช้งานได้แล้ว แต่เห็นว่ามียามมาตามหาเราอยู่ คิดว่าน่าจะมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ให้เราลองไปถามยามดู เราจึงเดินทางไปคุยกับยามคาริม เขาอยากให้เราที่เป็นคนปกป้องเมืองนี้ไว้ช่วยกลับไปรายงานกับพระราชาพร้อมกับเขา เพราะลำพังรายงานจากตัวเขาเองอาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่ จึงอยากรบกวนเราให้ไปด้วยกันและนัดเราไปเจอกันที่เซนต์เฮเว่น จากนั้นเราก็ไปพบกับฮูเบิร์ก แต่เหมือนกับว่าแบตที่เราเอามาจากปากออกเนี่ยมันน่าจะเสียหายนิดหน่อย เขาจึงขอเวลาเราอีกสักพักเพื่อซ่อมแซมมันอีกครั้ง ระหว่างที่เรารอเนี่ยตัวเกมก็จะให้เราไปเก็บเลเวลจนถึง ยี่สิบสี่ นะครับผมเพื่อมาทำ quest ต่อนะ เมื่อเราถึงเลเวล ยี่สิบสี่ แล้วเนี่ยให้เรากลับไปคุยกับฮูเบิร์ตอีกครั้ง เขาจะให้เราไปทำเรื่องเดินทางที่ร้านขายตั๋วเพื่อไปยังเซนต์เฮเว่น แต่เมื่อเราไปถึงร้านขายตั๋วเนี่ยเขาก็ให้เราขึ้นฟรีเนื่องจากเห็นว่าเราช่วยซ่อมแซมเรือเหาะไว้ ก็เป็นอันจบเนื้อเรื่องของเมืองเคเดอร์ร็อกนะครับผม ยาวจัดๆเลยครับผม เดี๋ยวผมสรุปให้อีกครั้งสั้นๆนะครับ คือตัวเราเองเนี่ยตามหาโรสมาจากเมืองแรกนะครับผม แล้วก็ไล่ตามเบาะแสมาที่เมืองนี้นะ ซึ่งพอตามไปเรื่อยๆเนี่ยก็ได้ไปเจอกับแบ็คไนท์นะครับผมพาตัวโรสไปนะ อาเจนต้าเนี่ยจึงแนะนำให้เราไปขอความช่วยเหลือจากชายผมบลอนด์ที่เซนต์เฮเว่นนะครับผม แต่ตอนเนี้ยเรือเหาะมันดันพังนะครับผมเพราะการโจมตีของแบ็คไนท์นะ เราเลยต้องทำการซ่อมเรือก่อนนะ เมื่อซ่อมเรือเสร็จเนี่ยเราจึงเดินทางไปที่เซนต์เฮเว่นเพื่อตามหาโรสต่อนะครับผมประมาณนี้นะเรื่องสั้นๆนะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับผมเพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะครับ และตัวละครเนี่ยมันคุยกันเยอะมากนะ ถ้าเพื่อนชอบถูกใจยังไงอยากให้ทำต่อเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ หรือคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผม และอีกช่องทางหนึ่งในการสนับสนุนช่องนะครับผมทางเราเนี่ยมีระบบสมาชิกอยู่นะครับผมเพียงเดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ในอนาคตเนี่ยบางคลิปก็อาจจะทำมาให้สมาชิกดูก่อนนะครับผม และระบบสมาชิกเนี่ยยังมียศไว้หน้าชื่อเท่ๆด้วยนะครับ ไว้คุยระหว่างที่ผม stream นะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม วันนี้สวัสดีครับ